ไม่ใช่นะ ไม่ใช่การบูรณาครับ มันเป็น เรื่องเดิมๆเนื้อหาเดิมๆจากองค์พุทธะทั้งนั้น
อืม ถูกแล้ว อืม ไม่ใช่เรื่องใหม่ เก่าตลอดกาล <laughs> ที่พูดให้ฟังนี่เป็นเนื้อหาขององค์พุทธะทั้งหมดทั้งมวล
ใช่ แต่คำพูดอาจจะ คนละอย่างแต่ว่า
ก็อาจจะต่างบัญญัติไป
แต่ว่าเนื้อหา
เนื้อหาเนี่ย
เดิมๆเลยครับไม่ได้แต่งเติมอะไรมากแค่เปลี่ยนยุคก็เปลี่ยนภาษาเฉยๆ
แค่ปรับภาษา ให้ ตามยุคตามสมัย
ใช่ องค์พุทธะในอดีตปัจจุบันอนาคตก็จะเป็นเรื่อง
สมัยไหน อ่า
เนื้อหาเดียว
เหมือนกันหมด สิ่งที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา แค่ต่างบัญญัติ แต่เนื้อหาเดียวกันหมด
คือถ้าถ้าฟังตามท่านแล้วสอดคล้องต่อเนื้อหา จะมีอย่างนี้เขาจะเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าคนที่ เอ่อ บูรณาการเพื่อตามสิ่งที่สอนกันใหม่ๆสติสมาธิปัญญาอะไรเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ยเพี้ยน
จะแบบว่าเหมือนหลวงพ่อน่ะ แหวกแนวไปอีกแบบหรือว่า
อืม อย่างนั้น
ไม่ไม่ตรงต่อองค์พุทธะเลยไม่ตรงต่อพระไตรปิฎกเลยอะไร
จริงๆจริงๆมันน่ะไม่ตรง
ใช่
จริงๆอ่ะมันน่ะไม่ตรงไม่ตรงตัวเนื้อหาของจริง
ใช่
มันตรงแต่ไอ้ธรรมะบูรณาการธรรมะปรุงแต่ง
ใช่
มันตรงแต่ของธรรมะสมมุติธรรมะอุปโลกธรรมะปรุงแต่ง ไม่ตรงต่อเนื้อหาที่เป็นแก่นแท้
แล้วก็วิจารณ์ว่าท่านลัทธิไหนจากลัทธิไหน อีกแล้ว
ธรรมดา ต้องถามแบบว่าต้องลองมึงมึงลัทธิไหน มึงถามว่าท่านลัทธิไหนแล้วมึงลัทธิไหน ลัทธิพุทธะเหรอ อ่าพุทธะไม่มีลัทธินะ ลัทธินินิกายเหรอ พุทธะไม่มีนิกายนะ
ครับ
เออมึงอะลัทธิไหนนิกายไหนพุทธะไม่มีลัทธินะพุทธะไม่มีนิกายนะมึงนิกายไหนมึงลัทธิไหน พุทธะไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดนะแล้วมึงยึดพุทธะหรือเปล่า
เออ
พุทธะไม่ยึดมึงนะมึงยึดยึดพุทธะหรือเปล่า
เออ เออ
มีเลย พุทธะไม่ยึดมึงนะมึงยึดพุทธะหรือเปล่า พุทธะไม่มีนิกายนะพุทธะไม่มีลัทธินะ แล้วมึงนิกายไหนลัทธิไหน พุทธะไม่เอามึงนะมึงเอาพุทธะหรือเปล่า นั่นแหละเขาเรียกว่าเสี้ยมกัน
ใช่
แล้วก็หลงเสี้ยม มึงไม่เคยเฉลียวเลยว่ามึงกำลังเอาในสิ่งที่ไม่เอา มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองเลยหรือไงว่ามึงกำลังยึดในสิ่งที่ไม่ยึด ต้องต้องสวนกลับแบบนี้
ใช่
มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองหรือไงว่ามึงกำลังยึดในสิ่งที่ไม่ยึด มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองหรือไงว่ามึงกำลังมึงกำลังเอาธรรมะในขณะที่ธรรมะไม่เอามึง
ไม่ใช่การเถียงในคำถามแต่เป็นการ
ไม่ใช่การเถียงแต่ล้างโมหะ
สะท้อนให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขายึดคืออะไร
ล้างโมหะ ใช่ล้างโมหะ ล้างกระบวนโมหะให้
ใช่
ล้างกระบวนการโมหะให้ล้างกระบวนการทิฏฐิให้
สะท้อนทิฏฐิที่มึงแวบออกมานั่นแหละใช่ไหมพ่อ
ใช่มันโผล่มาลายไหนก็ลบลายไป
มันโผล่ออกมาไงโผล่มาก่อนไงเราก็ล้างไปไม่ไม่ใช่เถียงไม่ใช่การหักล้าง
เออ ตามนั้น ไอเนี่ยเขาเรียกว่า
ไม่ใช่การหักล้าง ไม่ใช่เถียงเอาชนะด้วย
สรุปสรุปให้
ใช่สรุปให้
มันลายมันโผล่มาอย่างนี้ก็ล้างลาย
ใช่
แง่โผล่มาก็ล้างแง่มุมโผล่มาก็ล้างมุม
ใช่
โมหะโผล่มาแบบไหนก็ล้างไปเลย
ใช่
ล้างย้อนด้วย มึงไม่เคยเฉลียวตรงเองเลยไงว่ามึงกำลังเอาในสิ่งที่ไม่เอา มึงไม่เคยเฉลียวตรงเองเลยเหรอว่ามึงกำลังยึดในสิ่งที่ไม่ยึด องค์พุทธะไม่ได้ยึดมึงนะมึงแต่มีแต่มึงยึดองค์พุทธะ
อืม
และธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เคยเอามึงมีแต่มึงเอาธรรม แม้แต่วินัยทั้งหลายก็ไม่เคยเอามึงมีแต่มึงเอาวินัย มึงถึงมึงถึงได้ไม่ตรัสรู้ตาม มึงถึงไม่ได้นิพพานตาม ได้แค่โวยวาย <laughs> ได้แค่ร้องแรกแหกกระเชง นะได้แค่ห้อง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  เห่า
ถ้าถ้าคนถามไม่ไม่มืดเกินไปก็ก็ยอมจำนนนะ
คือต่อให้มืด
มันเถียงไม่ได้ไง
ต่อให้มืดคุณก็สว่างล้างเข้าไปเลย อืม
มันถ้าถ้าย้อนแบบนี้คือมันเถียงไม่ได้ มีความคิด ถ้าไม่มืดเกินไปก็
ป่านี้มึงก็ยังไม่ตรัสรู้ตามเลย
ใช่
แค่นี้
ที่แต่ทิฏฐิ
เออ มีแต่แบกมานะแบกทิฏฐิ มึงไม่เคยเฉลียวบ้างหรือไงวะมึงเอาธรรมแต่ธรรมไม่เคยเอามึง
อืม
มึงไม่เคยเฉลียวเหรอ ตอบเนี่ย ย้อนกลับมาแบบ และที่แน่ๆก็พุทธะไม่เอามึงนะ เออมีแต่มึงเอาพุทธะ พุทธะเนี่ยจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา ไม่ใช่ว่าพุทธะหลงพุทธะพุทธะติดพุทธะพุทธะเอาพุทธะ มึงอย่าวิปลาสทิฏฐิอ่ะอืม เป็นวิปลาสอุปทาน ทุกอย่างมันจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอามึงไม่เคยเฉลียวเลยหรอ ที่มึงไม่ได้ตรัสรู้ตามทุกวันนี้ก็เพราะมึงมีแต่เอาสิ่งที่ไม่เอา มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองเลยหรือไงวะ ที่มึงไม่ตัดแม้กระทั่งตัวตัดทุกวันนี้ก็เพราะมึงมีแต่ยึดกับยึดไงมีแต่เอากับเอา มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองเลยไง
ปฏิบัติมานานเท่าไหร่แล้ว
อืม มึงไม่เคยเฉลียวตัวมึงเองเลยว่าทุกวันนี้มึงได้แค่รูปๆคำๆ
ทำไมจะรู้
สิ่งที่เขาเขียนให้มึงอ่าน
อืม
สิ่งที่เขาว่ามาแล้วมึงก็ว่าตามเขามึงไม่เคยเฉลียวเลยไงว่าเดี๋ยวนี้มึงอยู่ในฐานะแค่รูปๆคำๆคุณรัตนตรัยอ่ะ มึงยังไม่ได้มีเนื้อหาตรัสรู้เลย มีแต่ตัณหาในธรรมมีแต่ตัณหาในธรรมในวินัยมีแต่ตัณหาในพระไตรปิฎก มีแต่ตัณหาในคัมภีร์ มีแต่ตัณหาในไบเบิลมีแต่ตัณหาในกุรอานมึงไม่ได้เฉลียวเลยเหรอมึงกำลังเอาในสิ่งที่ไม่เอามึง ไม่มีพระเจ้าที่ไหนเอามึงหรอกมีแต่มึงเอาพระเจ้า พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าขึ้นมาได้เนี่ยมันก็มาจากไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาทั้งนั้น มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดทั้งนั้นมาจากไม่มีแม้กระทั่งไม่มีทั้งนั้นแหละ แล้วก็บโลกเป็นมหากรุณาขึ้นมา ตัวหมดตัวหมดช่วยกันไม่เหลือตัวไม่เหลือช่วยกัน นี่เขาเรียกว่าคำตอบที่ล้างสังสารวัฏ
ก็เพราะมีมึงนั่นแหละ
ฮะ
ก็เพราะมีมึงนั่นแหละกูจึงลงมา มหากรุณาลงมาพวกพวกมึงทั้งหลายนี่แหละ
<laughs> เออก็เพราะมันมีมันมึงมีแต่มึงอยู่เนี่ยก็เลยต้อง
มีพวกมึงนี่แหละ
อุปโลก
ก็เลยต้องอุปโลกมาเงี้ย เออ ถ้าไม่มีพวกมึงแล้วกูไม่ลงหรอก ลงสิ
ต่อให้มืดขนาดไหนก็ไม่เหลือวิสัยเพราะความสว่างเขาก็คือเป็นสิ่งที่ล้างความมืด
ใช่ใช่
คน คนได้หมด
ใช่ พอสว่างมันก็ สลายอยู่แล้ว
เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นที่ความมืดก็หายไป
เออ ใช่มันอยู่แล้ว
จริงๆความสว่างเขาสว่างอยู่แล้วแหละแต่โลกมันนั่นปิ้นมาปิ้นไป มันก็เลยมีด้านหน้ามืดด้านสว่าง
ทิฏฐิปิ้นมาปิ้นไปหมดเลย
เออทิฏฐิปิ้นมาปิ้นไป จริงๆดวงอาทิตย์สว่างอยู่แล้วตลอดเวลาแต่โลกมันดันปิ้นมาปิ้นไปมันก็เลยมีด้านมืดด้านสว่าง
ไม่เสถียรสักที
ไม่เสถียร
พระอาทิตย์เสถียรตลอดกาลอยู่แล้ว
ใช่ทุกอย่างมันมันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดอยู่แล้วแต่มึงก็พากันหลงอุปโลกตัวยึดตัวไม่ยึดขึ้นมาใหม่ๆเอง
แล้วก็ยึดไม่ยึดเดี๋ยวก็ไม่ยึด
ทุกอย่างมันไม่มีอยู่แล้วทั้งยึดไม่ยึดอ่ะมึงก็ไปอุปโลกตัวหลงยึดหลงไม่ยึดขึ้นมาชนิดใหม่ๆกันเองไง ทุกอย่างมันไม่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีอยู่แล้วแต่มึงก็ไปอุปโลกหลงมีหลงไม่มีขึ้นมาชนิดใหม่ๆกันเองปิ้นมาปิ้นไปอยู่นั่นแหละ
จริงๆโลกใบนี้มันสะท้อนถึงคตินิยมนะแบบมืดสว่างมันก็เป็นคติคู่คติคู่
อืม อืม
ใช่ไม่ใช่มีไม่มี แต่บางโลกธาตุเขาจะสว่างตลอด แต่โลกธาตุใบนี้จะสะท้อนให้เห็น เลือกอยู่นั่นแหละ คตินิยม
จะไปจับมันง่ายๆกระดาษมันนั่นสิเออมีพิษมีภัยนะต่อย จะช่วยอะไรก็ดูตาม้าตาเรือหน่อย
ก็เลยละเอียดมากเลย
<laughs>
ครับ
ตัวลูกหลานละเอียด
เออ
อืม
โอเค
เอาใส่นี่ก็ได้
แต่ต้นไม้
นี่นี่นี่
ระวังอย่ามือไปจับมัน
เริ่มกอดเข้าไปนะ
โรติโรติ
ได้รับการโปรดไปแล้ว
อืม
โอ้แมงมุมตัวนี้
เอ้าคาดเดา
ครับ โอ้บ่แม่นโอ้
เออเออคาดเดาอีก
ย
โอ้โบแมน
มึงก็บนอยู่แค่แม่นบ่แม่นนี่แหละนี่ละคาดเดา
กำลังกำลังพูดเรื่องทิฏฐิอยู่เลยใช่ไม่ใช่
อยากอยากเป็นหยัง
เออมัวแต่เป็นตัวเป็นตะ
องค์ประกอบ
โทรไปหาอาร์ตบ้างหรือเปล่า
ได้ยินแต่เอาเพิ่งเพิ่งทราบเมื่อสองวันนี้เองครับ
โทรไปเยี่ยมกันแผ่บารมี
ครับ ครับ
ขอนแก่น
เมื่อเช้าพี่ปฏิมิตรก็ถามหาพี่อาร์ตไม่มาเดินเลยผมก็เลยว่าเพิ่งทราบว่าพี่อาร์ต admit ที่ อยู่ที่ศรีนครินทร์
ถ้ามีโอกาสไปก็แวะไปเยี่ยม หลวงพ่อไม่อยู่เขาก็เลยพากันขับรถไปโปะกันเองเลาะไปภาคเหนือนี่นั่นโน่นซะนั่งกระแทกกระทั่นกระเทือนแล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากนี่ก็ เสพขึ้น บวมขึ้นนั่งรถนานก็ไม่ค่อยจะเข้าห้องน้ำเท่าไหร่ แล้วก็การแผ่บารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสำคัญ ต้องให้เรื่อยๆ จะได้ลดลาวาสอก การกระทบกระทั่งกระเทือน
เจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ใช่น้อยๆนะพ่อล้างกลุ่มหนึ่งก็มาอีกเรียงคิวมาเรื่อยๆ
ทุกอย่างคือมหากรุณา
ครับ
และทุกอย่าง ถึงจะดำริถึงเจ้ากรรมนายเวรแต่ก็คือทุกอย่างไปด้วยกันมหากรุณาภาครวม ไปด้วย แต่ว่าการใช้หนี้กับเจ้าหนี้โดยเฉพาะมันก็ทำให้หนี้หมดไว
<laughs>
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เออ ถ้าคุณใช้หนี้กับเจ้าหนี้โดยตรง หนี้มันก็หมด ตรงๆหมดโดยไว และการให้กับเจ้ากรรมนายเวรในขณะที่มีเจ้ากรรมนายเวรคุณก็มันก็หมดไว ลดลาวาสองไว แต่การที่ให้โดยภาครวมมันก็คือเรื่องของมมหากรุณาภาครวม ก็ไปแบบนั้น แต่ในส่วนที่มันเป็นเรื่องของกรณีพิเศษที่กรรมมันผูกพันกรรมสัมพันธ์กันคุณก็ให้เฉพาะหน่อย มันก็จะ คือแก้ปม ถูกปมแก้เงื่อนถูกเงื่อน ไม่ใช่แก้เงื่อนไปแก้ที่มันไม่ใช่เงื่อน
อืม
ไปแก้ปมแก้ไม่ตรงปมไปแก้ตรงไหนไม่รู้แล้วปมมันจะหลุดไหม ก็ไม่หลุดก็เหมือนกัน กรณีของ กระบวนการแห่งกรรมเวรวิบากทั้งหลายที่พ่วงพันกันมาคุณก็แผ่ให้เรื่องของกรรมเวรเจ้ากรรมนายเวรมันจะได้หลุดไปเป็นเบาๆไม่ใช่ปมซะเยอะแยะมากมายกูไม่แก้แล้วขี้เกียจแก้มันก็มันก็คาอย่างนั้น ไอ้หลวงพ่อบอกอย่าไปอุทิศบารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะเดี๋ยวมันตะการตามกลับมาเล่นงานมึงก็แสดงมึงให้มันไม่พอไง
อืม
ก็เหมือนว่าเขาเขาเป็นเจ้าหนี้แล้วมึงใช้หนี้เขาไม่หมดน่ะ
อืม
เขาก็ต้องมาทวงใหม่เขาก็ต้องมาทวงใหม่เอ้ยมึงใช้แค่นี้เหรอ ดีไม่ดีมันบอสกระโหลกมึงด้วยอะไร มึงเอากูไปตั้งเยอะแยะมึงใช้แค่นี้เหรอเบิร์ตามเบิร์กกระโหลกกันเลยอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
ใช่
ไอ้มันมีเผยแพร่กันอยู่ไง ทุกตนีทีเหนียวบารมีไงอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวมันจะกลับมาเล่นงานมึงเออ กูว่ามึงไม่ต้องรอให้เจ้ากรรมนายเวรมาเล่นงานมึงหรอกมึงอะเล่นงานตัวมึงเองอยู่แล้วเป็นประจำ ความวิตกกังวลเล่นงานตัวมึงความลังเลสงสัยเล่นงานตัวมึงเองนั่นแหละเป็นประจำแหละเขาเรียกว่ามึงอะเล่นมึงเองอะเป็นประจำ ไอ้นิสัยที่คับแคบแบบนี้อันนิสัยที่ไม่เปิดกว้างอันนิสัยที่ไม่ได้ยอมรับความเป็นจริงแบบนี้มันเป็นนิสัยที่ประเภทเดียวเสียนิสัย
นิสัยที่เสียนิสัย
นิสัยที่เสียนิสัย
แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเราจำเป็นต้องให้ทุกวัน วันละเท่าไหร่ก็ได้
คือต้องแผ่ให้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ลดลาวาศอกไปเองเหมือนว่าคนมีคุณมีหนี้แล้วคุณไม่ใช้หนี้เนี่ย
ให้เรื่อยๆ ใช่
ถึงคุณใช้ไม่หมดทีเดียวแต่คุณก็ใช้ไปเรื่อยๆ เจ้าหนี้ก็ลดลาวาศอกไปเองแต่ถ้าคุณมีหนี้เยอะอย่างเงี้ยแล้วคุณไปใช้อยู่นิดเดียวแล้วคุณไม่ให้เนี่ยเขาจะมาตามเบิร์ดกระโหลกคุณอีกกี่ครั้งกี่ครากี่ภพกี่ชาติถามหน่อย นี่การมาไหนที่มึงใช้เขาไม่หมดเขาก็จะตามใช้มึงก็ตามเล่นงานมึงต่อภพต่อชาติไม่ใช่แค่ชาติเดียว นี่อย่าทำมาเป็นดัดจริตเสียดายบารมี หวงตัวไม่มีตัวให้หวง
ถ้ากรณีที่สว่างแล้วเขากล้าจะมาทำร้ายเราไหมครับมาซ้อนให้เกิด
คือจริงๆแล้วมันมันทำร้ายมันก็ตีกลับนึกออกไหมแต่นั้นมันต้องเป็นลักษณะของการโปรดกัน ผู้ที่สว่างอยู่แล้วก็ย่อมจะสว่าง ในความเป็นจริง กระจ่างในความเป็นจริงคุณก็โปรดไปสิ คุณก็แผ่ให้ไป เข้าใจไหม
ครับ
อืม คุณสว่างคุณก็เอาความสว่างแล้วโปรด หรือว่าคุณจะสงวนความสว่างไว้ไม่แผ่ให้สรรพสัตว์ ก็ไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหม คุณก็ต้อง มันจะได้ตัดรอบเวรกรรมกันไปแม้อรหันต์ก็ยังอโหสิกันจะตัดรอบเวรกรรมกันไป แล้วค่อยมีส่วนไปสิ ดับล้างว่างล้างไร้ร่องรอยล้างก็มีส่วนไปด้วยกัน
พอมาโหสิ
เออแล้วพร้อมก็อโหสิก็ปวดไปสิ
ให้เผื่ออนาคตด้วย บางทีมันได้มันยังไม่ได้รอบเขาอะ ซึ่งไม่รู้วันไหน แต่ถ้าการให้มันก็ให้ เผื่ออนาคต
ไม่ยากสังสารวัฏเนี่ยล้างไม่ยากเด็กๆเบบี้ ขอให้คุณ สว่างจริงนะ คุณ ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือกันจริงๆไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีกันจริงๆแล้วเรื่องสังสารวัฏมันเป็นเรื่อง ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มหากรุณาล้างมหากรุณาสลาย ช่วยคลายช่วยกันไปเรื่อยๆ โมหะก็โมหะเดิมๆดันพลังก็ดันพลังก็แบบเดิมๆเวทนาเดิมๆนิวรณ์เดิมๆตีกลับกันไปกันมาก็แบบเดิมๆไม่ได้สับสลับซับซ้อนอะไรหรอก
อืม
มหากรุณาก็เดิมๆดับล้างไร้ร่องรอยล้างก็แบบเดิมๆเดิมที่ไม่เอาเดิม
เหมือนเดิม
เดิมที่ไม่ใช่อะไรในเดิม แต่ไอ้โมหะเดิมๆก็เดิมแบบเอาเดิม อุปทานเดิมๆของสังสารวัฏมันก็เดิมๆเดิมเดิมเอาเดิม
ก็มาหาหยิบคำพูด
มหากรุณาก็แบบเดิมๆเดิมแบบไม่เอาเดิมเดิมแบบมันไม่ใช่อะไรในเดิม อย่างนี้
ยึดไหนเหมือนเดิมยึดเหมือนเดิมปล่อยเหมือนเดิม
ใจมันเดิม
ไม่ได้ซับซ้อนเนาะ
ไม่ได้ซับซ้อน
<laughs> ถ้าไม่
วน
ให้รายละเอียดเยอะก็มันซับซ้อน
อืม ไม่ได้ซับซ้อน นะ